ຂໍ ອ່າ ອຸປໂມທະນານຳເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາທັງຫຼາຍ ໝາຍມີຄອບຄົວທ່ານຈັນທະບູນ ຫຼວງລາດ ພ້ອມດ້ວຍອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງ ອ່າ ພໍ່ແສງສຸວັນ ວົງພະຈັນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວຍາຕິພີ່ນ້ອງ ເອີ ໄດ້ຕັ້ງກອງບວດຂຶ້ນໜຶ່ງກອງເນາະ ໂດຍບວດສາມະເນນຫຼ້າໃຫ້ເປັນພະພິກຂຸ ຫຼືວ່າຄູບາ ເອີ ໄວ້ໃນພະພຸດທະສາສະໜາ ເພື່ອສືບທອດອາຍຸຂອງພະພຸດທະສາສະໜາ ເອີ ແລະກໍອຸທິດຫາດວງວິນຍານຂອງພໍ່ໜູໄຮ ແມ່ຄູນ ຫຼວງລາດ ແລະແມ່ທອງຄັນ ວົງພະຈັນ ແລະກໍຍາຕິພີ່ນ້ອງຜູ້ຊື່ກໍດີ ຜູ້ຊື່ກໍດີເນາະ ຖືວ່າການບວດກໍຖືວ່າໄດ້ສຳເລັດເສັດສິ້ນ ຖືວ່າເປັນຄູບາ ຫຼືວ່າເປັນພະພິກຂຸ ໂດຍສົມບູນ ຕັ້ງແຕ່ຄັ້ງອະດີດຕະການຜ່ານມາ ຕັ້ງແຕ່ຄັ້ງພະພຸດທະເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະ ມີເລື່ອງເລົ່ານິທານໃນທຳມະບົດ ໄວ້ສອນຍາດໂຍມລູກຫຼານ ວ່າເພິ່ນວ່າມາຕາປິຕຸພົມມະຈາລິຍັງ ມາຕາປິຕຸຄູອຸປັດຊາ ຍາຕິກາ ພົມມະຈາລິຍັງ บิดามารดา ญาติพี่น้อง ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เอ่อ เปรียบเสมือนพระอินทร์พระพรหมของลูกของหลาน ผู้เป็นลูกเป็นหลานใหญ่เกิดได้ใหญ่มานี่บ่แม่นสิว่าใหญ่ด้วยลมด้วยแรงเด้บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเกิดมาใหญ่คือปุ้งเป่านี่บ่แม่นเด้ เอ่อ เพิ่นเกิดมาย้อนความฮักความเมตตาของพ่อของแม่ที่ได้เลี้ยงได้เกื้อให้ความอบอุ่นข้าวปลาอาหารผ้าผ่อนแพรพัน เนี่ยจึงได้ใหญ่มาเพราะปานนี้เนาะ ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาคนลาวชาวพุทธเฮา เอ่อ ถ้าว่าเป็นลูกผู้ชาย เอ่อ อายุพอประมาณได้ยี่สิบปีนะเพิ่นก็จะให้บวช บวชเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ อันที่หนึ่งก็แม่นบวช ເພື່ອຕອບບຸນແທນຄຸນບິດາມານດາພໍ່ແม่ຜູ້ມີພະຄຸນ ພໍ່แม่มีพระคุณเปรียบเสมือนพระอินทร์พระพรหมของลูกๆทุกคน ที่หาผู้อื่นมาประเสริฐกว่าพ่อกว่าแม่ แม่นบ่มีเนาะ ฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นมีลูกชายเพิ่นก็อยากให้บวช บางคนก็ว่าบวชตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ บางคนก็ว่าบวชแก่บะเพิ่นว่า ถ้าก็ไปบะแม่งอีสั่งมาอาจารย์ก็บ่เข้าใจมีแต่ว่าบะบวชแก่บะเพิ่นว่า บวชตอบบุญแทนคุณพ่อแม่บิดามารดาญาติพี่น้องผู้ที่ลำเลี้ยงเครือเฮาเนี่ย บูฮานเพิ่นว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เท่าตีนเท่าฟ้าหอยพุ่นนี่ ในนิทานธรรมบทมันมีกล่าวไว้ในบทหนึ่งเพิ่นกล่าวไว้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกชายอายุได้สิบหกปีอายุได้สิบหกปีเพิ่นแล้วไปเห็นครูบาเห็นพระเพิ่นละเกิดศรัทธาอยากบวชก็เลยมาขอบแม่ว่าซั่นแม่เอ้ยว่าซั่นลูกอยากบวชนั่นแหละแม่นี่ก็เป็นแม่หม้ายมีลูกชายเดียวคันสิให้ลูกบวชก็สิอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้บังเอิญลูกชายได้ลักลักหนีไปบวชลักหนีไปบวชเราก็ใช้ชีวิตตามปกติของเราเนี่ยหาดัวหาฟืนหาปูหาปลาหักหาหน่อไม้ใช้ชีวิตตามปกติของเราเผอิญมื้อหนึ่งแหละไปหาฟืนไปหาฟืนเดินทางก็ไกลไกลเด็กขากลับมาแล้วเมื่อยเมื่อยแล้วนอนใต้ห่มไม้นอนใต้ห่มไม้เพราะว่าทุกห่มไม้ทุกต้นไม้ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่ามีผีบูฮานว่าจักสิแม่นผีจักสิแม่นเทวดาล่ะเพิ่นละฝันฝันว่าจ่ายมพิบาลน่ะมาจับเอาไปมาจับเอาไปจ่ายมพิบาลคือผู้รักษานรกจับไปเราเป็นผู้หญิงคนนั้นเราเลยเห็นแปลวไฟนั้นนรกเราถามจ่ายมพิบาลเอ้ยว่าซั่นเด้ไฟแดงๆมันไฟอิหยังคั่นน่ะจ่ายมพิบาลเพิ่นก็ตอบว่าไฟแดงๆนั่นคือไฟหม้อนรกผู้ใดบ่เคยทำบุญทำแต่บาปเมื่อดับขันดับ ขันหมดอายุเลย ได้มาอยู่นี้ว่าซั่นแหละ เออ ผู้หญิงคนนั้นเราก็เลยว่าโอ้อันไฟแดงๆนี่ เหมือนกับ สีผ้าจีวรลูกของข้าน้อยแล้วล่ะว่า เออ เจ้ายมพิบาลเลยถามว่า โอ้ลูกของเจ้าก็ได้บวชบ่ว่าซั่นแหละ แล้วก็บอกแม่นแล้วลูกผู้ข้าลูกข้าน้อยได้บวชในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเจ้ายมพิบาลก็ปล่อยมาคืนเลย ฉะนั้นเรื่องนิทานตัวนี้ ก็สอนว่าเฮาเป็นลูก ผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดี เอ่อ การบวชนี่แม่นการตอบบุญแทนคุณ พ่อคุณแม่คุณบิดามารดาญาติพี่น้อง เอ่อ ผู้ ผู้บ่มีลูก เอ่อ เอาลูกผู้อื่นบวชก็ดี ลูกตัวตนตนเองบวชก็ดี เอ่อ สามีบวชภรรยาก็ดีภรรยาบวชสามีก็ดี เอ่อ แม่นมีภาระอานิสงส์เท่าเท่ากัน เอ่อ ก็คือไปซอยไปกังไปบังบ่ให้ เอ่อ ได้รับความทุกข์ เอ่อ ในหม้อนรกบ่ให้ตกนรกเพิ่นว่า เนาะ ฉะนั้นมื้อนี้ก็มีทั้งครอบครัว พ่อออก จันทบูรณ์ และครอบครัวพ่อแสงสุวรรณพร้อมด้วย ญาติพี่น้องได้พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันบวช เอ่อ สามเณรหลา เอ่อ ไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาให้ฮอดพุทธ ห้าพัน ปีพุ่นนี่นี่ฮะก็ได้ครึ่งหนึ่ง เอ่อ ฮะก็ได้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอายุของพระพุทธศาสนาเฮานั้นมีแต่ ห้าพัน ปี เนาะสิมื้อหนึ่งก็ดีสองมื้อก็ดีสามมื้อก็ดี เอ่อ แต่ว่าอันนี้เณรหลาเพิ่นก็บวชโอ้ตั้งแต่แม่เสีย เอ่อ ก็อยู่เลยก็ถือว่า เอ่อ เพิ่นก็อยู่ได้ เนาะ เอ่อ มีความเราก็ดูเด้ครูบาเนี่ย เออดูดู คนแต่ดอกไม้ <laughs> คนดอกไม้อาศัยแต่เราคนดอกไม้ท่านนี้ เราก็ดูเนี่ย เอ่อ รักษาความสะอาดได้ดี เนาะอาจารย์ก็ขอ อุปโมทนาเด้อพ่อออกเด้อแม่ออกเด้อและก็ญาติพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำมาค้าขายให้ขึ้นให้เกินเจริญรุ่งเรือง อายุวันโนสุขังพลังทุกผู้ทุกคนด้วยเทิน สาธุ
เอาคารวะเพิ่น
การนี้